ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเรียนรู้อีกหนึ่งระบบนะครับ ซึ่งระบบนี้จะเป็นระบบค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงในส่วนของงานด้านวิชาการนะครับ ก็คือเป็นระบบของหัวหน้าวิชาการ หรือรองฝ่ายวิชาการนะครับ ซึ่งคนที่จะรับหน้าที่นี้ก็จะได้รับการติดตั้งในส่วนของสิทธิ์นี้นะครับ หลังจากที่อาจารย์หรือท่านรองท่านใดท่านหนึ่งที่รับผิดชอบเรื่องงานวิชาการนะครับได้รับการติดตั้ง ระบบแล้วเนี่ยก็นำ username password มาเข้าสู่การล็อกอินจาก ขวามือนะครับ คือระบบล็อกอิน ด้านนี้ พอเข้ามาแล้วก็ใส่ username password นะครับ ให้เรียบร้อย เข้าสู่ระบบการใช้งาน พอเข้ามาแล้วครับจะมีไอคอนอยู่ไอคอนหนึ่งที่เขียนว่าหัวหน้าฝ่ายวิชาการนะครับ นี่คือหัวหน้าฝ่ายวิชาการ นะครับ ในส่วนของจุดนี้นะครับ ก็ไม่ควรจะเปิดสิทธิ์ให้คนอื่นเข้ามาใช้มากนัก เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ที่ค่อนข้างจะดูได้ละเอียดนะฮะสามารถจะวิเคราะห์ผลการเรียนได้ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ดังนั้นในส่วนนี้ก็น่าจะเป็นส่วนระบบที่ควรสงวนไว้สำหรับคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาการโดยเฉพาะ เข้ามาในด้านนี้นะครับ เพื่อวิเคราะห์งานด้านวิชาการ พอเข้ามาแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้ว ในส่วนของระบบจะเขียนว่าระบบรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจส่วนชื่อเมนูพวกนี้แอดมินสามารถเปลี่ยนได้ตามต้องการนะครับ ไปเปลี่ยนชื่อเมนูได้เองนะครับ ในส่วนของเมนู Technician เลือกปีการศึกษาที่จะวิเคราะห์ นะครับ เลือกสายชั้นที่จะวิเคราะห์ในส่วนของฝ่ายวิชาหัวหน้าฝ่ายวิชาการนะครับ สมมติว่าเราเลือก นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีแถบต่างๆให้ใช้งานหลายแถบนะครับ คราวนี้ แถบแรกครับคือตรวจสอบแผนการสอน อาจารย์จะสามารถตรวจสอบแผนการสอนอาจารย์ครับ ได้ ทุกห้อง นะครับของสายชั้นนี้ 3/1 3/2 มันจะแสดงรายการตรงนี้เฉพาะอาจารย์ท่านใดท่านหนึ่งที่สอน อย่างอาจารย์ท่านนี้นะครับ สอน 2 วิชาสอน 2 ห้องก็คือห้อง 3/5 กับ 3/8 อาจารย์ห้องนี้สอนห้องเดียวนะอาจารย์ห้องนี้สอนห้องเดียว นะครับ ตรงนี้ อาจารย์กดตัวเลขได้นะครับ 2 ตรงนี้จะหมายถึง 2 วิชา ส่วนข้างหลังนี้คือจำนวนตัวชี้วัดหรือแผนนะครับ ซึ่งท่านรองจะสามารถ หรือหัวหน้าฝ่ายวิชาการสามารถตรวจสอบได้เลยว่าใครที่มีแผนหรือไม่มีแผน ถ้าขึ้นศูนย์อย่างเงี้ยแสดงว่าไม่มีแผนการสอนเลย นะครับ ไม่มีแผนการสอนเลย เราก็จะรู้เลยว่า อาจารย์กลุ่มนี้ไม่ได้ทำแผนไม่ได้ทำตัวชี้วัดนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการทำแผนมีทำตัวชี้วัดจะมีตัวเลขขึ้นนี่แสดงว่าสอน ทั้งหมดอยู่ 4 วิชานะฮะแต่ละวิชาก็จะมีแผน เราสามารถกดคลิกแสดงได้นะครับ กดคลิกแสดงได้ เห็นไหมครับ ไปดูแผนแต่ละวิชาและดูรายละเอียดของแผนได้ นะครับดูรายละเอียดแผนได้ มันจะบ่งบอกว่ามีข้อมูลหรือไม่มีข้อมูล ทั้ง หัวหน้าฝ่ายวิชาการสามารถตรวจแผนได้ของครูทุกคนนะครับ ตรวจได้ทุกแผนได้ผ่านจากระบบตรงนี้ นะครับ โดยที่ต่อไปก็ไม่ต้องเสียเวลาที่ต้องมานั่งตรวจแผนจาก กระดาษนะฮะจากเอกสารซึ่งเราอยู่บ้านเราก็สามารถจะตรวจสอบได้ ว่าครูประจำชั้นอนุมัติหรือยัง ผ่านการตรวจจากหัวหน้ากลุ่มสาระหรือยัง ผ่านการตรวจจากหัวหน้าฝ่ายวิชาการสายชั้นหรือยังนะครับ เราก็มาตรวจได้ นะฮะนี่ คือสิทธิ์ของหัวหน้าฝ่ายวิชาการที่สามารถจะมาตรวจแผนได้ นะครับ สามารถมาตรวจตัวชี้วัดได้เช่นกันครับว่าเขาทำตัวชี้วัดไว้ครบไหมในแต่ละวิชามีกี่ตัวชี้วัดนะครับ เข้ามาดู นะครับ แสดงตัวชี้วัด ในแต่ละวิชา นะครับ เราตรวจสอบ นี่คือตัวชี้วัด แล้วแต่ละตัวชี้วัด มีกี่ตัวนะครับ มีแผนด้วยไหมนะตรวจแผนได้อีกนะครับ ตรวจสอบแผนการสอนได้ นะครับ สามารถดูใบสรุป คะแนนของครูประจำชั้นได้ทุกคนนะครับ หัวหน้าฝ่ายวิชาการสามารถดูใบสรุปได้ ใบสรุปนั้นก็จะประกอบไปด้วยทั้ง โครงสร้างคะแนนชื่อวิชาคะแนนนะใบสรุปคะแนนนะครับ รวมถึงใบส่งคะแนนของทุกวิชานะครับ ตัวที่ครับนี่คือเป็นใบส่งคะแนนนะฮะ เป็นใบส่งคะแนนของทุกวิชา แล้วก็เป็นใบสรุปคะแนนของครูประจำชั้น ทุกคนทุกห้องทุกสายชั้น สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับ มีสิทธิ์เข้ามาดูได้เลยของทุกวิชาทุก ชั้นตรวจสอบได้จากตรงนี้ แล้วก็อนุมัติการผ่านของแต่ละใบส่งคะแนนได้จากตรงนี้นะครับ ใบส่งคะแนนได้จากตรงนี้นะครับ สามารถตรงนั้นได้เลย ตรวจสอบโครงสร้างคะแนนนะครับของทุกวิชาได้ ครับ อนุมัติปพ.5 อนุมัติแผนการสอนเห็นไหมฮะ ส่วนนี้คือ หัวหน้าฝ่ายวิชาการสามารถมาอนุมัติได้จากตรงนี้ ว่าแผนการสอนของทุกวิชาผ่านหรือไม่ผ่าน ตรวจสอบตัวชี้วัดได้นะฮะ โดยที่สามารถจะเข้ามาดูได้ทีละสายชั้นนะครับ จากตรงนี้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เราเลือกสายชั้นป.3 มันจะบอกเลยว่า 3/1 เนี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของภาษาไทยคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ ได้ร้อยละเท่าไหร่ นะครับ นี่คือกำลังดูในส่วนของร้อยละของแต่ละกลุ่มสาระนะฮะ แสดงว่าหัวหน้าฝ่ายวิชาการนั้นสามารถจะมีข้อมูลค่อนข้างจะละเอียดสูงมากในเรื่องของการที่จะวิเคราะห์ ในส่วนของร้อยละ ถ้าข้อมูลครบนะครับ จะแสดงมาครบทุกตัว ภาษาไทย คณิต วิทย์ สังคมนะครับ นี่คือคะแนนร้อยละ สรุปมาให้ทั้งหมด นี่ภาคเรียนที่1นะครับ ส่วนภาคเรียนที่2ภาคเรียนที่2ก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะสรุปให้ ว่าร้อยละเท่าไหร่ ในแต่ละกลุ่มสาระ คิดเป็นระดับสายชั้น โดยที่ดูแต่ละสายชั้น ต่อมาครับก็ดูอีกสรุปปลายปีเลยนะครับ ว่าปลายปีแล้วคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ ทั้ง2เทอมรวมกัน ในแต่ละกลุ่มสาระ ผลการเรียนร้อยละเป็นอย่างไรในแต่ละสายชั้น ต่อมาครับวิเคราะห์คุณภาพการศึกษา เราสามารถที่จะดูได้เลยนะครับ ว่าเด็กนักเรียน 3/1 นะครับ 3/1 โดยเฉลี่ยแล้วได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ หน่วยการเรียนรวมเท่าไหร่นะครับ ดูได้ทุกกลุ่มสาระภาษาไทย คณิต วิทย์นะครับ แสดงในส่วนของวิเคราะห์คุณภาพการศึกษา สถิติการพัฒนาการครับ เราสามารถที่จะประเมินได้ว่าภาคเรียนที่ 1 ถึงภาคเรียนที่2เนี่ย ในแต่ละสายชั้นมีพัฒนาการเป็นอย่างไรนะครับ เราเลือกดูเกรดเริ่มต้นอยากจะดูตั้งแต่ไหนถึงไหน กดแสดงดูนะครับ เราจะรู้เลยว่า 3/1 นั้น เทอมแรกนั้น เด็กคนนี้ได้ประมาณนี้ แต่เทอม2ดีขึ้นนะครับ เทอม2ดีขึ้น พัฒนาการถือว่ากี่เปอร์เซ็นต์ เด็กคนนี้เดิมได้เท่านี้นะครับ 2.5 ก็เทอม2ก็ดีขึ้นนะครับ เราจะรู้พัฒนาการของเด็กครับ แต่ละคนว่าแต่ละเทอมแต่ละปีมีพัฒนาการขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ มีพัฒนาขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็จะช่วยแจ้งในเรื่องของพัฒนาการของเด็กนะครับ เราก็สามารถจะมาจัดลำดับตรวจสอบแต่ละสายชั้นได้นะครับ แต่ละคนได้จากตรงนี้ ต่อมาครับก็คือสถิติผลการเรียนเฉลี่ย ในแต่ละสายชั้น ในแต่ละวิชา ในแต่ละกลุ่มสาระ มีต่ำกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำนะครับ พอใช้ปานกลางค่อนข้างดีมาก ดีมาก มีรอตัดสินกี่คน มศกี่คนนะฮะ เราจะมีการวิเคราะห์ในส่วนของสถิติผลการเรียนออกมาให้ ในแต่ละกลุ่มสาระ ในแต่ละกลุ่มสาระ มี0กี่คน มี1กี่คน มี 1.5 กี่คน สถิติออกมา สถิติผลการเรียนเฉลี่ยนะครับ เราก็จะได้ค่าเฉลี่ยผลการเรียน เกรดเฉลี่ย ค่าความถี่ ความถี่สะสม ความถี่สะสมของจุดกลาง CL2 ค่า PR ลำดับนะครับ ซึ่งระบบจะจัดการในส่วนของข้อมูลสถิติเหล่านี้ให้ในแต่ละห้องนะครับ มีการคิดร้อยละผลการเรียนรู้ ของแต่ละสายชั้น ร้อยละคุณลักษณะผู้ประสงค์ ร้อยละการอ่านคิดวิเคราะห์สมรรถนะสำคัญ ร้อยละคุณลักษณะของโรงเรียน รวมถึงตรวจสอบตัวชี้วัดรายห้อง พิมพ์ PDF ออกมา เราก็สามารถตรวจสอบได้เลยครับว่าตัวชี้วัดแต่ละรายห้องนั้นครบไม่ครบ เราก็ดูได้แสดงได้พิมพ์ได้เอามาตรวจสอบได้ ตรวจสอบแต่ละตัวชี้วัดของแต่ละห้อง นี่ครับ นี่คือจุดสำคัญของงานวิชาการส่วนหัวหน้าฝ่ายวิชาการนั้นจะเป็นหัวหน้าที่สามารถดูภาพรวมทั้งหมดของโรงเรียนได้ ดูได้ทุกสายชั้น ดูได้ทุกกลุ่มสาระ สามารถตรวจสอบวิเคราะห์พัฒนาการ ดูสถิติ ผลการเรียนเฉลี่ย การคิดร้อยละแต่ละกลุ่มสาระคุณภาพการศึกษานะครับ นี่คือภาพรวมของหัวหน้าฝ่ายวิชาการที่สามารถจะวิเคราะห์ได้ ดูเรื่องของข้อสอบ ดูเรื่องของข้อมูลต่างสามารถจะวิเคราะห์ได้จากระบบเลยนะครับ อนุมัติแผน อนุมัติตัวชี้วัดนะครับ โอเคครับ นี่คือภาพรวมของงานวิชาการนะครับ เราคงจะต้องมาเจาะลึกรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งในส่วนของงานวิชาการนะครับ ในเรื่องของต้องไปอบรมนะฮะ ส่วนในเรื่องส่วนรายละเอียดพวกนี้ถ้าเกิดว่าทางด้านของครูแต่ละคนที่สามารถเข้ามาดูแล้วเข้าใจในตัวโครงสร้างเลยก็คงไม่ต้องอธิบายกันมาก ก็สามารถจะดูข้อมูลโดยสังเขปได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอจบในส่วนของหัวหน้าฝ่ายวิชาการ